สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องเล่นวีดีโอเทป VHS นะครับหรือว่าเครื่องเล่น True in One นะครับเป็นเครื่องเล่น DVD ได้ด้วย แล้วก็เป็นเครื่องเล่นวีดีโอเทป VHS ได้ด้วยนะครับ ช่องทางด้านซ้ายนะครับเป็นถาดใส่แผ่น DVD นะครับช่องทางด้านขวาเป็นช่องใส่ม้วนวิดีโอเทปนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ LG V เจ็ดแปดสอง W นะครับคุณผู้ชมมาดูชื่อรุ่นนะครับ นี่คือเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS แล้วก็ DVD นะครับ V เจ็ดแปดสอง W นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Super Slim นะครับ DVD แล้วก็ VCR นะครับเป็น Multi Format นะครับคุณผู้ชมครับเป็น Multi System นั่นเองนะครับเล่นแผ่นได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio VCD DVD เอ็ม พี สาม นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเล่นสามารถเล่นเป็นแผ่นภาพได้ด้วยนะครับ เรา write ภาพลงแผ่นก็มาเปิดได้เลยนะครับที่เครื่องนี้นะครับ ในส่วนของ VHS ก็เป็นระบบ Hi-Fi Stereo หก หัวอ่านนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เป็น Multi System นะครับ เอ็น ที เอส ซี Playback แล้วก็ Long Play and Record นะครับ เล่นพอก็ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเป็น Multi System นะครับคุณผู้ชม Hi-Fi Stereo หก หัวอ่านนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังครับก็แน่นอนละครับมี component แล้วก็มีเหลืองแดงขาวนะครับหรือว่า VDO นะครับคุณผู้ชมครับช่องต่อทางด้านหลัง ตัวนี้สภาพเครื่องนะครับสินค้ามือสองแต่ก็ยังคงสวยพอดูได้อยู่นะครับมีร่องรอยตามการใช้ตามกาลเวลาแต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับเอาละครับคุณผู้ชมผมจะเปิดเครื่องนะครับ กดปุ่ม power นะครับคุณผู้ชมครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะทดสอบแผ่น DVD ก่อนจะต้องมากดปุ่มสลับโหมดนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ ตรงนี้มีคำว่า DVD แล้วก็ VCR นะครับ DVD ก็คือแผ่น DVD นั่นเองนะครับ VCR ก็คือม้วนวิดีโอนะครับเขาหมายถึงม้วนวิดีโอตรงนี้ให้เรากดปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บมันก็จะเลื่อนมาเป็นการเล่นแผ่นนะครับ DVD นะครับนี่ครับหน้าจอก็จะเป็น DVD plus VCR เอาละครับกดปุ่มแล้วก็ใส่แผ่นเข้าไป ผมจะลองจริงๆมันเล่นได้ทุกแผ่นนะครับ ซี ดี Audio VCD เอ็ม พี สาม DVD นะครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลามันดึกแล้วนะครับ ผมจะลองแผ่น DVD ให้เท่านั้นเองนะครับ จริงๆมันเล่นได้ทุกแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะลองแค่แผ่น DVD ให้ดูก็พอนะครับคุณผู้ชมครับเป็นแผ่น DVD ภาพยนตร์นะครับใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อใส่แผ่นเข้าไปนะครับนี่ครับมันก็จะโหลดขึ้นมาแล้วก็ตัวเลขนับแล้วนะครับ ก็ ก็ปรากฏว่าเล่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า LG V เจ็ดแปดสอง ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ เครื่องเล่นวีดีโอเทปแล้วก็เครื่องเล่น DVD นะครับ Two in one นะครับ DVD plus วี ซี อาร์ นะครับหรือว่า VHS หรือ VDO นั่นเองครับดูครับ แม่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเล่นแผ่นก็ได้ เล่นม้วนวิดีโอก็ได้สุดยอดจริงๆครับนี่เล่นม้วนวิดีโออยู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ ตอนนี้ผมใส่แผ่นเข้าไปนะครับลองเล่นแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แหม แม่ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมประทับใจจริงๆนะครับเครื่องนี้ สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับดูครับแม่สุดยอดจริงๆครับเอาละครับผมจะทำการ stop นะครับแล้วก็เอาแผ่นออกมา เดี๋ยวเราจะมาลองม้วนวิดีโอกันเลยนะครับ อ่ะดึกแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะสี่ทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองเรื่องอะไรครับเนี่ยออสตินนะครับพยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ดออสตินพาวเวอร์อ่ะ อันดับแรกนะครับเมื่อสักครู่เราเล่นแผ่นอยู่นะครับมันขึ้นว่า no disc เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องหมายความว่ามันอยู่ในโหมดของ DVD เพราะฉะนั้นเราจะต้องมากดปุ่มนี้นะครับสลับโหมด ปึ๊บนี่ครับมันก็จะสลับจาก DVD มาหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ อ่าใส่ม้วนเข้าไปครับทีนี้ ปึ๊บอ่าใส่ม้วนเข้าไปปึ๊บแล้วกดปุ่ม play เลยพี่น้องนี่ตรงนี้ครับ ปึ๊บนี่มีสัญลักษณ์ play ขึ้นมาตรงนี้ก็เล่นแล้วครับเห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับประทับใจเหลือเกินครับ ค่ำคืนนี้ครับ Sisaket Channel นะครับรีวิวเครื่องเล่นวิดีโอเทปเลยครับ แหมแหล่งรวมความบันเทิงของสมัยก่อนเลยละครับคุณผู้ชมครับใครมีเครื่องเล่นวิดีโอในสมัย ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนี่ถือว่าโอ้โหเท่เลยครับ มีโรงภาพยนตร์ส่วนตัวเลยครับในสมัยก่อนนะครับ ครับเล่นม้วนได้ดีครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับใสแจ๋วใสปิ๊งเลยครับ มา อ่าเดี๋ยว stop นะครับแล้วก็ eject ตรงนี้ออกมาเอาม้วนให้มันเด้งออกมาก็กด eject นะครับในส่วนของถาดก็คือ open close ตรงนี้ก็คือ eject นั่นเองนะครับอ่าเด้งม้วนออกมาปึ๊บ มาแล้วก็ลองม้วนอื่นดูครับเรื่องอะไรครับ Toy Story เช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับมา ผมใส่ Toy Story เข้าไปแล้วก็กดปุ่ม play ครับปึ้งปุ่ม play ก็เล่นละครับแน่นอนครับนี่ครับมาแล้วครับคุณผู้ชม Auto Tracking ด้วยนะครับ อ่าผมพยายาม Auto Tracking เลยครับถ้าสมมติว่าภาพไม่ชัดมันก็ Tracking ให้ชัดเลยนะครับ Auto เลยครับ Automatic Tracking นะครับ เป็นระบบไฮไฟสเตอริโอหกหัวอ่านด้วยนะครับตัวนี้ long play ด้วยนะครับเล่นแบบยาวนานเลยครับคุณผู้ชมอัดบันทึกแบบยาวนานครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้โอ้โห แม่สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หกพัน บาทเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หกพัน บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ